แต่งตามรอยภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวร ตามรอยแม่หญิงมณีจันทร์ แต่งอย่างไรตามไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำผ้ามาโอบรอบลำตัวของเราก่อนนะคะ โดยการที่เราจะนำปลายผ้าฝั่งด้านซ้ายมือของเรานะคะ โอบรอบลำตัวของเราลักษณะแบบนี้เลย อ่า แล้วก็ยกตรงนี้ค่ะ ยกให้ชายผ้าด้านล่างนะคะ ด้านชายผ้าด้านล่างตรงนี้นะคะ ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเรานุ่งอะค่ะ ตัวผ้าจะได้ไม่แลบออกมานะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ข้างหลังก็จะโผล่ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ให้เราดึงให้แนบชิดลำตัวหรือว่าสรีระของเราเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ผ้าฝั่งด้านขวาของเรานะคะ ด้านนี้เราจะมาทำเป็นหน้านางนั่นเองค่ะ ซึ่งผ้าผืนนี้นะคะ ที่แม่หญิงลำดวนใช้นุ่งเนี่ย ก็จะเรียกว่าผ้าอินเดียนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมีเนื้อที่แบบนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาพับเป็นหน้านาง ซึ่งหน้านางตรงนี้เนี่ยแม่หญิงลำดวนก็ได้รีดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยพับจีบได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราพับหน้านางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้ามา วางตรงหน้านางเนี้ยไว้ตรงกลางลำตัวของเราเลยนะคะ โดยการยกขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ดูปลายผ้าด้านล่างนะคะว่าเสมอกันกับผ้าในส่วนที่เรานุ่งเมื่อสักครู่หรือยังนะคะ จากนั้นค่ะเราก็นำเชือกนะคะ เป็นเชือกผ้าฝ้ายก็ได้ค่ะนะคะ เราสามารถเย็บเองได้ เย็บเองก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ มัดสองทบแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดผ้าเอาไว้บริเวณตรงเอวตรงด้านนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้านางแล้วนะคะ ตรงนี้เลย ดูว่าผ้าเข้ากับสรีระของเราเรียบร้อยหรือยังนะคะ จากนั้นค่ะตรงนี้นะคะที่เรารัดไว้นะคะ เราก็จะมาดึงตรงหน้านางตรงนี้ค่ะ เราจะดึงออกมาให้เป็นแบบเหมือนชั้นๆนะคะ ให้เหมือนกับที่แม่หญิงมณีจันทร์นุ่งกันนะคะ ก็จะดึงลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ดึงออกมาเลยนะคะ ลักษณะการดึงออกมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย พอดึงออกมาปุ๊บนะคะ ตรงนี้หน้านางตรงนี้เราสามารถจับเรียงกันได้นะคะ ให้สวยงาม ตรงนี้ค่ะ เราเรียงสวยงามได้เลยนะคะ เพราะว่าเรารีดตรงหน้านางไว้อยู่แล้วนะคะ พอเราจับจีบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นชั้นแบบนี้ไล่ระดับลงไปเลยนะคะ พอเป็นชั้นไล่ระดับลงไปตรงนี้ปุ๊บนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะพับตรงมาลงมาข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้เลย ตรงขอบเอวนะคะ พอเราพับลงมาพับลงมาให้ทับเชือกที่เรามัดไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ พอเราพับลงมาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาคาดเข็มขัดค่ะ ลักษณะการคาดเข็มขัดเราก็จะคาดทับไปเลยนะคะ ลักษณะนี้เลย พอเราคาดเข็มขัดปุ๊บมันก็จะดู สวยงามเลยค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถ จับแต่งให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเข้ากับสรีระของเราเรียบร้อยเลยด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา ใส่ผ้าค่ะ เนื่องจากจะมีเป็นผ้าคลุมไหล่ด้วยนะคะ เราก็จะมาคลุมไหล่ของเราค่ะ ลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นการนุ่ง แบบ แม่หญิงมณีจันทร์นะคะ ตามรอยภาพยนตร์ สมเด็จพระนเรศวรหรือว่าตำนานสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองค่ะ นี่เลย เราก็จะห่มแบบนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิธีการนุ่งผ้าตามรอยแม่หญิงมณีจันทร์ในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นุ่งง่ายมากๆเลยอ๋อเจ้า อย่าลืมไปลองหัดนุ่งกันดูนะเจ้าคะและสำหรับคลิปนี้แม่หญิงลำดวนขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าแม่หญิงลำดวนจะมีอะไรดีๆมาฝากนั้น รอติดตามชมกันนะเจ้าคะและอย่าลืมกดติดตามแม่หญิงลำดวนไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้แม่หญิงลำดวนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ